มีน้ำตา แบบนี้เด้อล่ะ ยังก่อน
<laughs> ยังนำฟังผัวร้องเพลง
อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะยังก่อน
<laughs> สวัสดีพี่น้องครับ
ไม่ยังก่อน
อันไหนก็พอ
อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะ
แพงปานหน่วยตา เจ้ายังนอกใจ
เออจะหาทำแบบนี้เด้อล่ะ แค่ปานมือตา เรา
ยังนอกใจ
แค่ปานไว้ตา แค่ปานไว้ตา
เจ้ายังนอกใจ
เจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าที่ไปเอาพ่อเข้าใจ
เหตุผลอยู่ล่ะ
พ่อเข้าใจเหตุผลนี่
อืม ฮะ ทำนองสาวขายข้าวจี่ โอ้ย เราก็ร้องม่วนของเราอยู่เอกลักษณ์ของเรา ใช่
เพิ่นว่าพ่อร้องของพ่อไปโลดเพิ่นนะ
อืม โอ้ เราสิให้พ่อไป cover บ่
จัก
<laughs> แล้วก็สิให้พ่อไป cover ล่ะ เราจั่งบอกให้ร้อง เอาพ่อร้องขึ้นต้นได้อยู่ติ ขึ้นต้นว่างได้อะ
หูในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
ฮู้เบิด ฮู้
หูเบิดว่าเจ้ามีไผแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา
นี่ ม่วนๆครับพี่น้อง นี่ล่ะ
เฮ็ดดีน้ำสู่อย่างส่วนน้ำสู่อย่างยังมีน้ำตา
อืม
จะหาเหตุแบบนี้เด้อล่ะ แค่ปั่นไว้ตาเจ้ายังนอกใจ
อืม
อืม
เมื่อเจ้าที่ไปก็พอเข้าใจ เหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวค่าดอง กองสูงเสียดฟ้า คนที่เสียท่าคนนี้นะ
คน
หาได้หาได้
คนที่
คนที่นะ <laughs> ไปเจ้าของเจ้าของเลยเนี่ย
ที่หนาล่าง คือคือมีหัวน้ำปอตี
คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา
ม่วนๆครับพี่น้องเวอร์ชันพ่อแหลม
ลูกเพชรแหลมสิงห์
ลูกเพชรแหลมสิง
จบเลยเดี๋ยววะ
จบแล้ว เราจำบ่ได้
จำบ่ได้
<laughs> เราจำบ่ได้
เอาขึ้นไหมล่ะขึ้นไหมทบทวนไหม
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
หูในสายตาเธอ
เออ
ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
หวานๆครับพี่น้อง
หูเหมิดว่าเจ้ามีไผ
อืม
แกล้งโง่ยื้อใจ ไม่ให้เจ้า ลา ยังยังสิมันบ่ติดปากเนาะ
อืม
บ่ให้เจ้า
เฮ็ดดีนำซุอย่าง
ละ เฮ็ดดีน้ำสุอย่างส่วนน้ำสุอย่างยังมีน้ำตา
อืม อืม
อย่าหาทำแบบนี้หรือล่ะแป้งป่านไว้ตา
อืม
ยังเจ้ายังนอกใจ
อืม
เมื่อเจ้าสิไป กับพอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา
อืม
ในข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า
เออ
คนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา
หมดสว่าง
ยังเอาไว้ ตัวเฮา
ตัวเฮา
เฮ็ดดีน้ำเจ้า
อิหยังน้อบาดนี้กลายเป็นตัวเฮา
เมื่อเจ้าเมื่อเจ้าสิปะเมื่อเจ้าไปดี
ไป มันเจ็บ
มันเจ็บปานไหน
กลั้นใจ
ยังก็
กลั้นใจทนเอา
นี่แหละว่างนี่มันบกของมันขัดอยู่อย่างนี้
เอานี่จบแบบเท่ๆ
อืม
ซิงเกิลของพ่อแหลมพี่น้องครับ
ผู้ร้องกระเท
เออผู้ร้องกะเท่
เท่อีหลีผู้ร้องก็เท่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สมีพอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณไลค์เสียที่ติดตาม
เนี่ยหวานหวาน นะครับเวอร์ชัน
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ
ของพ่อแหลมครับ นะครับอ้าว แล้วเวอร์ชันพ่อแหลมแล้วก็มากันต่อ กับ เวอร์ชันพ่อพญาบาดพี่น้อง <laughs> เอาให้ฟังจักหน่อยได้พ่อ
อีหยังพอคือน้องพอพอท่านได้ทอง
ว่าเวอร์ชันขึ้นต้นจักหน่อยพ่อเวอร์ชันพ่อแหลมแล้วก็เวอร์ชันพ่อพญา
ขึ้นต้นว่างไหน
โง่ในสายตาเธอก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ
โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ยังวันพอ
หูเหมิ
หูเบิด
ดว่าเจ้ามีไผ
ว่าเจ้ามีภัย ยังวัน
แกล้งโง่
แกล้งโง่ยื้อใจ
แกโง่จื้อใจ
บ่ให้เจ้า ลา
ให้เจ้าลา
เอาเต็มเต็มมันพ่อท่อนหนึ่ง
โอ้ยยังจำว่าท่านไหน
เฮ็ดดีน้ำสู่อย่าง
พ่อจำว่าได้เอา
ส่วนน้ำสู่อย่างยังมีน้ำตา
โอ้ย ข้อยสิเอาลงแข่งกับพ่อแหลมนี่แหม เอา
อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะ
ลา
แป้งปานมวยตา
ต้องได้เนื้อก่อน เดี๋ยวพ่อขอได้เนื้อก่อน พอยังว่าท่านได้
มา
เจ้ายัง
จะควบอยู่
มาเด้ก็เสียเพลงนี่บ่มา
นอ กใจ
บ่ได้เด้
มามาตรงทางนี้
เดี๋ยวบอสโจเราสิถือกล้องให้ผู้นั้นร้องผู้นี้ร้องร้องบ่ได้นี่
เจ้าสิไป
ตายแท้ๆเด้เจ้าพ่อ
ได้แค่ขอเวลาอีกจัก
ก็ยัง
บ่เกินเดือนนึงได้แท้แน่นอน
ใจ
โอ้ยเพิ่นก็สิให้ร้องจักท่อนจังซี่แหม
ได้
บ่ได้เด้นี่เทื่อเพิ่นย่างถือกล้องมามื้อแลงนี่
ได้แท้ละ ต้นว่าไง
โง่ในสายตาเธอก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
เออนั่นเอามาต่อไป
ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ
อืม
บ่ให้เจ้าลา
นั่น
เอาพ่อบัด
ต่อไปหัน
พ่อบัด
โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิด
ว่าเจ้ามีไผ
ว่าเจ้ามีไผ
แกล้งโง่
แกงูอยู่ใจ
แค่โง่ยื้อใจ
บ่ให้เจ้า
บ่ให้เจ้า ลา
เดี๋ยวให้พ่ออาทิตย์เราไปท่องแนวก่อนพี่น้องเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งถึงแน่นอน
ไอ้ท่อง ได้แน่นอน
บ่แม่นได้แน่นอนถึงแน่นอนเดี๋ยวบอสโจแล้วสิถือกล้องย่างถามผู้นั้นผู้นี้นี่ล่ะให้ร้องนี่ล่ะ
ได้แน่นอน ยังว่า
อย่าว่าลูก
ยังบ่ทันได้ว่า
อย่าว่าลูกทีมร้องบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้าแท้ อืมงานแล้วที่อันผลงานเพลงที่ปล่อยวันที่แปดนี่พี่น้อง เจอแต่แท้แต่ละคน เวอร์ชันแต่ละคนมื้อนี้ผ่านไปนะครับสำหรับพ่อแหลมกับ พ่อพญาเฮานะครับ อิหยังก็พ่อ คันร้องได้อิหยังก็พ่อ
ลองได้เพิ่นให้สองเพิ่นให้หมื่นหนึ่ง
โอ้ พ่อแหลมเฮานี่ มีพ่อแหลมร้องร้องได้ให้หมื่นหนึ่งว่าซั่นซำพ่อเรานั่งร้องอยู่พี่น้อง
บ่ได้
อ้าวแม่นุ้ย สวัสดีครับคือมาเฮ็ดกินอยู่พี่สวัสดีครับคุณต่อครับคือมาเฮ็ดกินอยู่พี่
ลี่มื้อนี้ลี่
เขาไปล่ำกันอยู่พุ่นสารคามคือบ่ไปเฮ็ดกินสู่เขากินอยู่พุ่น
บ่แม่น เฮาเฮ็ดแล้วเราค่อยสิยกไป
โอ้เฮ็ดแล้วจังยกไป
ค่ะเพราะว่ามันบ่ไกลค่ะ
แม่นุ้ยว่า <laughs> แม่นุ้ยว่ามันบ่ไกล
ปลอบใจเจ้าของ
อืมเอาจบแบบเท่ๆฟังนะแม่นุ้ย
ฮะ
จบแบบเท่ๆ
จบแบบเท่ๆบ่
แม่น
เขาว่าจั่งใดล่ะ
โง่ในสายตาเอาคือสอนพ่อแหลมอยู่บางหัน
อันถ้าบ่มีกล้องเว้าได้อยู่ ถ้ามีกล้องแล้ว
เอาซุมบ่มีบ่ได้เปิดนี่โทรศัพท์ซื่อ
ฮะ ติถือซื่อๆเนาะ
ครับ
โง่ในสายตาเธอก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผแกล้งโง่ยื้อใจเพื่อให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำซุอย่างส่วนนำซุอย่างยังมีน้ำตาพอแล้วค่ะ
โอ้ยพี่น้องลองเบิ่งซะแล้วกระแสบ่มาหันหูไปตี้จบแบบเท่ๆแม่น
อ่านักร้องยันแม่ครัว คอนไว้
ร้องได้ฮอดแม่ครัวฮอดคอนวอยบอสโจยมนินทร์ของเรา
ขอร้อยล้านมันสิไปไส
เออ
อืม
ลองเบิ่งตี้กระแสมา
เออ
ลองเบิ่งซะแล้ว
อันเฮาอาศัยใจมักแต่เฮาบ่ได้เสียงดีดอกแต่ว่าเฮาใจมัก
แม่น ครับ
ถ้าเสียงดีไปเป็นพระเอกนางเอกแล้วบ่มาเป็นแม่ครัวเนาะ
โอ้ยคือว่าจังซั้น
เดี๋ยวเพิ่นว่าอุ๊ยเสียงบ่ดีปานนี้ก็มาร้องสู่คนฟังเพิ่นน่ะ
โอ้ก็อย่าว่าไป ม่วนอยู่ม่วนอยู่ม่วนอยู่ในรูปแบบ
ม่วนในแบบฉบับของเฮาเนาะ
เอาจักหน่อยบ่นี่
อืมยังบ่หัดเลย
เอามันสิเสียชื่อทีมงานเด้
ยังบ่หัดเลยแหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
ติดเลยครับติดเลย
ผู้ใดน้อนี่น้ออ้าย
ว่า
สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับผม
จักหน่อยแหน่อ้าย
อิหยัง
โง่โง่
บ่ไหวบ่เป็น
บ่จักหน่อยแหน่เร็วๆให้เบิ่งหน้านี่จักหน่อยนี่
ยกบ่ทันได้ฝึกอยู่ บ่บ่สบายปานใด
โอ้ย
เออเดี๋ยวกำลังฝึกหัดอยู่เดี๋ยวสิร้องให้ฟังดอก
โอเคโอเคโอเค
เออ ขอบคุณมาลัยน้ำใจเด้อน้องเขมหมู่บ้าน
ครับอ้ายเอาล่ะพี่น้องพ่อพญาอาทิตย์เริ่มแล้วเจ้าบ่เริ่มบ่ได้แล้วเจ้าเป็นฮอดอันนี้เป็นฮอดพ่อพญาเทื่อกล้องบอดมาฮอดนี่บ่ได้บ่ผ่านนะเจ้าพ่อ
บอสฮู้จักอยู่ว่าโอ้ยบ่ผ่านเอาไปไปไปหาผู้ใหม่เลย
บ่
โอ้บ่ผ่านเอาไปหาผู้ใหม่
แต่มื้อวานนี่การใช้ยังเอาล่ะแหม
<laughs>
ในสายตาเธอเออพี่น้องนะครับ
เขมกมลชัย OFFiCIAL ครับ
สวัสดีครับดิสวัสดีครับโอ้แต่งตัวรอแท้สิไปออกงานไสนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิไปออกงานไสคือแต่งตัวรอแท้
อันเธอแรกก็ว่าสิไปเล่นดนตรีนั่นแหละครับ
ไปเล่นไส
ไปเล่นเพิ่นละว่าว่าสาวน้อยเปิดวงมาสั่น
คือบ่ไป
ก็ว่าสิไปว่าสิไปละคนเครื่องคนขึ้นเครื่องขึ้นแล้วเฮ็ดจังได๋ว่าอาจารย์มาพากันเช้าเมื่อยซะก่อนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บ่บอกได้ก็ได้
อืมให้เซาเมื่อยท่าซะก่อน
คือเช้าเมื่อยถ่าซะก่อนเพิ่นว่า
อืม
มีทั้งทานนะบ่อยากบอกนะลีลาน่ะ
<laughs> เอาซั่นจบแบบเท่ๆแหน่ซั่น
จบแบบเท่ๆเลย
เอาลองให้ลองบ่ได้ว่า
จบแบบเท่ๆอย่างออกลั่นเวความหักช่องเฮายินดีน้ำน้อง
คือได้สั่นขา
ลูกคอบ่มี
<laughs> เออหาได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
นะครับกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
กินแล้วครับ
ครับนะครับอาจารย์มืออิหยังเกาะมืออิหยังเกาะมือมือมือเบิดบ่
มือเบสครับ
เอามือเบิดมันใกล้กันเด้กับชื่อเพิ่นนะ <laughs>
แม่นครับ
อาจารย์เบิดมือ
แต่ว่าตอนแรกเขาก็มีมีอยู่ครับ
มีแมวล่าแมวล่าแมวล่า
มีเวลามีเล่นรถแห่ให้พี่น้องเบิ่งจักฟรีบ่ฮู้
แมวล่า ฟรีฟรีฟรี
ฟรีเนาะครับ
ครับ
อย่าลืมเขามาให้กำลังใจกันคือเก่าครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เอฟ ซี ฝากอัน เอฟ ซี อันพระเอกเขมกมลชัยครับเบิ่งแยงอาจารย์นักดนตรีนำเด้อครับผม
โอ้ย
เบิ่งแยงอาจารย์นักดนตรีนำเด้อสิบ สิบสี่ สิบห้าคนนี่แหละประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้คือหลายแท้
ครับเพราะว่ามันจริงๆแล้วกับมื้อนี้ก็ว่าสิได้ไปงานก็บ่ได้ไปนะครับ
<laughs> อืมเอา
มันก็เลยจะไปเฮ็ดนั่นเลยสงสารนั่นอันคนผู้น้อยๆตาดำๆแล้ว
ว่าจั่งซั้น
ครับผม
โอเคครับ
อ้าวพ่อจ๋า
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าทีมงานเขาก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจครับนะครับเย็นนี้เจอกันครับรถแห่ครับลำเพลินเต้นเสดิร์ดนะครับที่ลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณนะครับทุกการติดตามทุกๆช่องทางนะครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกความหักความแพงจากทุกหม่องทุกบอนครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับฝากเนี่ยก็แล้วกันนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้เอาไปตลอดก็แล้วกันพบกันที่หน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ